โอ้ได้ยินเสียง เจ้ากระรอกร้องควักควับควับ เห็นตัวไหมนี่ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ได้ยินแต่เสียง แล้วตัวอยู่ไหน เฮ้ย ตัวเขาอยู่ไหน ตัวอยู่ไหน ได้ยินแต่เสียงร้องควักควักควัก ตัวไปไหน อยู่บนต้นไม้สักนี่แหละ เพราะเขายังไม่กระโจนไปไหน ดูหน่อยดูหน่อย อ๋อ ไปไหนแล้วไม่รู้ แต่ได้ยินแต่เสียง หรือจะกระโจนไปทางโน้นแล้ว ได้ยินเสียงครักครวบควับ จะกระโจนไปแล้ว ตามไปดู หรือจะวิ่งมาทางนี้ อืม ไม่เห็น อ๋อแปลก ได้ยินแต่เสียง แสดงว่าซุ่มแล้ว เขาได้อยู่ในโพรงแล้ว เขาต้องระวังตัวเหมือนเราเนี่ย สิงสาราสัตว์มันก็ต้องระวังตัวของมัน เหมือนคนเราเนี่ย ต้องระแวดระวังภัย ให้กับตนเอง หากมีภัยมา ได้ยินว้าวว้าวว้าว ให้กระโจนมาทางไหนบ้าง เดี๋ยวขอรถไปดูกล้วย ขอไปดูกล้วยหน่อย โอ้เดี๋ยวดึงอันนี้ออก จะดึงได้ง่ายอยู่ เท่าที่ สัมผัสนี่นะ ดึงออกดึงออกง่าย เหลือไว้แต่หญ้าเอา หญ้ายังมีประโยชน์ไว้ให้ควายกิน โอ้เครื่องบิน บินพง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 ไปไหนเนาะ ค่อยไปเด้อ บินลับ เมฆไป โอ้ ไปรอดปลอดภัยเด้อถึงที่หมาย โดยสวัสดิภาพ โอ้บินพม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  หลับตาแล้ว เอาต้นไม้สักไปละ ต้นไม้สักหลับตาไปละ ดูกล้วยต่อ กำลังแต่งลูก กำลังตั้งลูก โอ้สวยนะ กล้วย กล้วยเครือนี้เครือใหญ่เครือหลวง กล้วยเครือนี้เครือใหญ่เครือหลวง ห้ามพูดเร็วนะ โอ้ หก หกหวี หกหวี นี่ก็หกหวีอันนี้ก็หกหวี รวมแล้วสิบสองหวี โอ้ตรงกับบ้านเลขที่ของเจ้าปีชาเลย เออมีนัยยะนะมีนัยยะ ดูดีๆด้วย เออใช่ใช่หนึ่งสองกับสิบสองหวี เออมีนัยยะมีนัยยะดูเอาเด้อ เออใช่ใช่ใช่มีนัยยะ อาจจะเป็นโชคก็เป็นได้เด้อดูเองดูเอง